สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นปีของปี 67 นะครับ ก็จะเป็น รอบแรกนะครับของการใส่โบรอนของปี ผมจะคำนวณปุ๋ยนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนมกรา นะครับจนถึงเดือนธันวาเนี่ยเป็น1ปีรอบปาล์มนะครับ บางท่านต้องคำนวณลักษณะเป็นตั้งแต่ต้นฝนก็คือพฤษภาคมนะครับ แต่ตรงเนี้ยของผมเป็นพื้นที่น้ำท่วมขัง น้ำจะ ดินจะชื้นทั้งปีนะครับ การวางแผนอะไรก็ เราสามารถวางแผนตั้งแต่ต้นปีได้เลยนะครับ นี่ก็คือ ผลงานจากปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ทลายนะครับ เต็มคอเลย ก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับ ประมาณนี้ ซูมให้ดู โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการที่ผมใส่โบรอนกันนะครับ คือหลังจากที่น้ำท่วมนะครับ ประมาณสัก 15 วันนะผมก็จะมาใส่โดโลไมต์ก่อนนะครับ2กิโลกรัมปีหนึ่งผมจะใส่กิโลกรัม4กิโลกรัมนะครับ แต่ใส่ครั้งละ2กิโลกรัมเพื่อจะให้ไม่หนักมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อประมาณสัก1เดือนหลังจากน้ำท่วมเนี่ยก็จะใส่สูตร 14-7-35 เพื่อจะ บำรุงผลนะครับที่เขามีอยู่ที่ต้น วันนี้ก็มาเพิ่มโบรอนนะครับเนื่องลักษณะทางใบปลายใบจะหยักๆแล้วก็มีเส้นสีเหลืองนะครับ บริเวณปลายใบก็ต้องมาเพิ่มหน่อยนึง โบรอนผมจะใส่ครั้งละ2ขีดปีละ4ขีดแบ่งเป็น2รอบนะครับ หลักการที่ผมใช้นะครับ ก็คือผมจะใส่บริเวณปลายทรงพุ่มนะครับ อย่างเช่นเราเห็นตรงนี้นะเห็นไหม เราก็หว่านเลย การหว่านนะครับ เอาให้กระจายที่สุดนะครับ โบรอนเนี่ย หลายๆท่านเนี่ยใส่แบบเป็นกระจุกเป็นกองนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือไอตัวโบรอนและก็แคลเซียมนะครับเขาเป็นธาตุที่เคลื่อนย้ายไปกับน้ำไปได้ทางเดียวนะครับ เมื่อขึ้นไป สู่ต้นแล้วนะครับ ก็จะไม่เคลื่อนย้ายกลับไปมาได้เหมือนธาตุอาหารอื่นๆนะครับ แคลเซียมโบรอนเขาจะทำงานร่วมกันในส่วนของผนังเซลล์ต่างๆนะครับ รวมถึงการสร้างรากใหม่ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราใส่ที่ปลายรากนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ หว่านให้กระจายกระจายเยอะที่สุด นะครับ ให้รากสัมผัสได้มากที่สุดนะครับ นี่ก็คือหลักการที่ผมใช้ใส่ เพราะว่าเวลารากนะครับเขาดูดตัวแคลเซียมโบรอนเนี่ยเขาไปแบบ ทางท่อน้ำนะครับ ตั้งแต่เขาดูดตั้งแต่ปลายรากเขาก็จะเริ่มบำรุงรากใหม่เลย รากก็จะแข็งแรงนะครับท่ออาหารท่อ ทุกเซลล์นะครับ ก็จะแข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ ท่อจะขยายขึ้นนะครับเขาจะบำรุงตั้งแต่รากนะครับ ไปสู่ลำต้นนะครับ ผ่านตรงไหนก็บำรุงตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งนะครับที่เราเห็นว่าเขาขาดที่ผลหนามยาวเนื่องจากโบรอนไม่เพียงพอเนื่องจากพอเราใส่นะครับเราก็บำรุงไปเรื่อยถ้าหมดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ แล้วก็ ผลนะครับที่จะได้เขาเรียกอะไรในส่วนของการผสมเกสรต่างๆเนี่ยก็คือเขาก็เคลื่อนย้ายไปแบบนี้ครับจนเพียงพอไปถึงลูกไปถึงผลไปถึงใบนะครับอยู่ตรงไหนบำรุงตรงนั้นนะครับหลักการก็มีอยู่เท่านี้นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเราต้องใส่บริเวณปลายทรงพุ่ม แล้วก็มีคนถามว่าผมก็ใส่อยู่ที่โคนต้นนะครับใส่อยู่ที่กาบทำไมได้ผล ก็ได้ผลนะครับเนื่องจากรากปาล์มเนี่ย จากต้นนู้นนะครับมาถึงต้นนี้นะครับ รากปาล์มมีความยาวถึงประมาณสัก20เมตรนะครับโดยประมาณตามวิชาการเลยนะครับแล้วก็เราปลูกปาล์มเนี่ยโดยห่างสูงสุดก็จะประมาณสัก10เมตรก็แสดงว่า1นะครับต้นที่ใส่ก็ได้กินแล้วก็อีกต้นนู้นนะครับก็จะมากินตรงนี้ด้วยนะครับถ้าปาล์มโตนะครับเขาก็ไฟรากกันกินได้ตลอดถามว่าใส่แบบนั้นก็ไม่ผิดนะครับนั่นก็ได้ผลแต่ว่าที่ดีที่สุดได้ผลดีแล้วก็บำรุงตั้งแต่รากนะครับ ต้น นะครับใบต่างๆผลผลิตเป็นไปตามขั้นตอนนะครับของกระบวนการเคลื่อนย้ายธาตุเนี่ยนะครับให้เราใส่บริเวณปลายทรงพุ่มนะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับลองไปทำใช้ดูนะครับแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ถูกหรือผิดมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ ท่านใดนะครับมีความคิดเห็นนะครับก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยว